สรุป Dress To Impress Halloween Update คลิปนี้มาสรุปให้แล้วของเยอะมากโรงแรมล็อบบี้ได้ปรับปรุงใหม่ มี obby ถึง 7 ด่าน รันเวย์ธีม Halloween และปกติก็ปรับฤดูเล็กน้อย ห้องแต่งตัวขนาดใหญ่ขึ้น ส่วนแพ็ค pose เพิ่มมาเป็น 5 แพ็ค และชุดมาใหม่อีก 67 ตัว โดยมีปกติ 31 ไอเทม มี VIP 28 ไอเทม ยังไม่มี VIP นะ ขอโทษด้วยครับ และ 8 ชิ้นใน shop item เพิ่ม 2 game pass ใหม่ ซึ่งมี game pass สามารถเพิ่มได้อีก 8 ชุดจาก 16 เป็น 24 ชิ้น ในราคา 129 Robux และเงินคูณ 2 ในราคา 399 Robux ในเวลาสามารถเพิ่มเวลาให้ทุกคนได้ 60 วินาทีหรือ 1 นาทีถ้วนในราคา 79 Robux ต่อรอบ และสามารถส่งของขวัญ game pass ให้ทุกคนได้ด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่ดีจริงๆครับ ทางฝั่งช่างทำเล็บได้ปรับปรุงใหม่ มี 11 สไตล์ให้ทุกคนได้เลือกกัน ทรงผมใหม่ทั้งชายและหญิง 35 ทรง Preset Makeup ใหม่ 24 หน้า และแบบ custom มีประมาณ 85 ส่วนจัดเต็มแบบเลิศๆยังว่าใส่ได้ทุกเพศนะ มีบูธตู้เสื้อผ้าใหม่ มี option ซื้อชุด โค้ดและ Achievement สำหรับใครที่อยาก save ชุดตอนนี้ map สามารถ save ชุดที่ชอบได้แล้ว ดีจริงจะได้ไม่เสียเวลาด้วย <laughs> มีเมนูโค้ดแบบใหม่และโซนซื้อของแบบใหม่ ส่วนปุ่มที่มีชุดเดรสสีฟ้าคือตัวช่วยธีม เพื่อให้เข้าใจว่าในธีมมีความหมายและลักษณะอย่างไร และในที่สุดที่ผมรอคอยมานาน pattern ก็สามารถกดเป็น Favorite ได้แล้ว โค้ดของใหม่ต้อนรับ Halloween ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะ และ story สุดแสนยาวในทฤษฎี Lana lore พูดตรงๆใดๆอัปเดตครั้งนี้จัดเต็มและ huge update แบบจึ้งๆอลังไม่น้อยเลยครับในเรื่อง Lana lore ใครที่เล่นแล้วสามารถคอมเมนต์มาได้ครับ เรื่องนี้มันยาวมากจริงๆ และหลาย chapter ด้วย สุดท้ายนี้ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ขอหน้าจอ2ทีกดบวกและกระดิ่ง